สวัสดีครับ สวัสดี FC และเพื่อนๆยูทูบเบอร์ครับผม และท่านผู้ชม อยู่ทางบ้านครับผม วันนี้จะไปส่ง ของคือ กับแม่ยายนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ นครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับผม ครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับผมนี่การ์ดอย่าตกพกแอลกอฮอล์ครับผมนะฮะ ครับนี่แอลกอฮอล์เจลตัวนี้นะครับเนาะ แล้วก็จะมีผ้าแมสครับ อันนี้แมสปิดจมูก ครับจะมีแมสปิดจมูกนะครับ ครับอันนี้เป็นผ้าแมสนะครับเนาะครับเอาไปที่เป็นได้ใจกันนะครับผมที่บ้านเนาะ ครับ นี่ก็จะเป็นถุงมือครับผมเนี่ยเป็นถุงมือนะครับเนาะครับฝากไปนะฮะ แล้วก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆพี่น้องเลย ครับเอาไปให้ลูกคือหลานนะครับเนาะ เพราะว่า หรือว่าได้ใจใส่ของเข้าอย่างเป็นโรงเรียนนะครับเนาะ ครับผม ก็สิ่งที่ขาดมาได้ครับผมแน่นอนครับผม ของฝากจากเชียงใหม่ครับผมนั่นก็คือน้ำพริกตาแดงตราลุงหนานนะครับลุงหนานน้ำพริกตาแดงอร่อยที่สุดใน3โลกนะครับอร่อยไปถึงดาวเนปจูนเลยนะครับผมครับ ครับน้ำพริกตาแดงพี่น้องนะครับ ครับ นี่นะครับน้ำพริกตาแดงครับผม จะพาไปโคราชนะครับเนาะครับ ครับน้ำพริกตาแดงการลุงนานพี่น้องเลยนะฮะ ราคาไม่แพงนะครับราคาเป็นกันเองพี่น้องอยู่ต่ำเชียงใหม่เอื้อนมาได้นะครับเนอะนะฮะ ถ้าอยู่ใกล้จะส่งถึงที่เลยนะครับส่งถึงที่เลยนะครับ แต่ถ้าอยู่ไกลนะครับ ก็จะคิด ค่าขนส่งแค่ปลายทางนะครับเนาะ ครับตามปกติตามที่ว่าขนส่งกันนะครับ ครับน้ำพริกตาแดงการลุงนานจะไปลืมนะครับเนอะนะครับ ก่อนจะใส่บรรจุลงไปในกล่องในลังนะครับผมนี่คือลังนะครับ ครับเราจะส่ง ไปตามที่เปิ้น รับส่งนะครับรับขนส่งนะครับ ก่อนจะส่งเย่ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับนี่แอลกอฮอล์พี่น้อง ฉีดครับผม การ์ดอย่าตกพกแอลกอฮอล์นะครับเพื่อความปลอดภัย ของเปิ้ลและเรานะครับ ครับอย่างฉีดหมดนะฮะ อันนี้ห้ามลืมนะครับผมห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับ ทุกอย่างจะต้องผ่านการฉีดแอลกอฮอล์นะครับ นี่ครับ นี่ก็ต้องฉีดครับผมทุกอย่างต้องผ่านแอลกอฮอล์นะครับ ครับ ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ครับ นี่ครับ ต้องฉีด ทุกอย่างต้องฉีดครับ ต้องฆ่าเชื้อเนาะ ผ่านการฆ่าแบคทีเรียนะครับ คือเปิ้นมั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ แม้แต่นี่ครับผม น้ำพริกครับผม อันนี้ห่อถุงแล้วนะครับ เราต้องฉีดไว้ก่อนนะครับ ฉีดไว้นะครับ ทุกอย่างต้องผ่านแอลกอฮอล์นะครับ ต้องผ่านการฆ่าเชื้อเนี่ย ฉีดหมดพี่น้อง ฉีดหมด ครับ ครับผมครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ โดยประมาณ ก็เดี๋ยวเราจะไปส่งสินค้าข้างนอกกันนะครับผม ครับ มีน้ำพริกครับผม มีผ้าแมสครับผม โอ้ หลายอย่างครับ มีแอลกอฮอล์ก็มีนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะไปส่งน้ำพริกครับข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สักครู่หนึ่งนะครับ ครับ นี่คือสิ่งที่จะบรรจุลงไปในลังนะครับ ในกล่องนะครับ เนี่ย นี่บรรจุลงไปแล้วนะครับ ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการที่เราจะเอาไปส่งนะครับเนาะ เราจะเอาไปส่งที่ขนส่งเปิ้นนะครับ ที่เปิ้นฮับฝากส่งนะครับเนาะ ส่งไปต่างจังหวัด บ่ฮู้ว่าตะใดนะครับ แต่กล่องแต่ลังเฮามีแล้วเนาะ ลังเฮามีละนี่นะฮะ อันนี้ลังมีละ ต่อไปก็จะเป็นการ คงจะเสียแค่ค่าขนส่งนะฮะ น่าจะ นี่บ่แน่ใจว่าจะเกิน 100 ก่อนนะครับผม ถ้าส่งไปตางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ถ้าส่งไปกรุงเทพฯ ก็แหมราคาหนึ่งนะ ส่งภาคเหนือแหมราคาหนึ่งนะครับ ส่งไปแต่ละภาคแหมราคาหนึ่งนะครับผม บ่ฮู้ว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ ไปตางโคราชนี่ บ่ฮู้ว่าจะตะใดนะครับผมครับ บ่ฮู้ว่าจะเสี้ยงค่าขนส่งตะใดเนาะครับเนาะ เราไปแอ่วกันครับผม ครับ อันนี้จะใส่แหมใหม่แล้วพี่น้องเนาะ ครับผม ต้องหาวิธีที่ใส่ที่ได้นักที่สุดนะครับ นี่ครับ ห้ามลืมครับผม น้ำพริกตราแดง ยี่ห้อลุงหนานนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่บรรจุเข้าไป บ่ฮู้น้ำหนักจะตะใดบ่ฮู้เนอะนะครับ ใส่ให้มันได้แบบบ่โคลงเคลงนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เอาไปฝากคือพี่น้องตางโคราชเปิ้นจิมกั๋นนะครับ ว่าน้ำพริกตาแดงตางเจียงใหม่ลำอย่างใด บ่ลำอย่างใดนะ ส่งไปที่30กระปุกนะพี่น้องเนอะ30กระปุกนะครับส่งไปที่แม่ทองม้วนนะครับ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับผม ครับ เดี๋ยวจะต้องไปเทปเอาตังหน้านะครับเนาะ ครับผมครับ ครับตอนนี้เดินทางครับผม จะไปที่ ส่งของนะครับเนาะ ยาวไปยาวไป กลับมาถึงแล้วครับผมถึงที่ส่งของแล้วครับผม ครับ รับส่งพัสดุด่วนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปทางในกันเลยนะครับผม ต้องใส่แมสตัวเองนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ ครับผมขออนุญาตนะครับ
11 11เนาะ
กลับมาถึงแล้วครับผมเดี๋ยวส่งสินค้ากันนะครับ
ส่งจังหวัดไหนครับ
ส่งนครราชสีมาครับผม ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเช็คนะครับผม สินค้าราคาส่งนะครับ ราคาการส่งสินค้านะครับ
เคอรี่นี่139 บาท
ครับผมเอาเลยครับ EMS นะครับเนาะ
ครับ
ครับ128 บาทครับพี่น้อง ครับบริการทุกระดับประทับใจครับผมต้องมาที่นี่ครับผม ตอนนี้ผมเป็นลูกค้าประจำที่นี่แล้วพี่น้องเลย ครับมาทุกอาทิตย์นะครับ
เก็บหน้าเห็นหน่อย
ครับผมขอบคุณนะครับ ครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ ค่าส่งที่ 128 บาทน้อยเนาะ ครับผม ขอบคุณอ้ายด้วยครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม น้อง ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับผม การส่งสินค้าไปยังต่างจังหวัดนะครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับผม ที่ท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆ น้อยๆ นะครับผม ครับ เป็นการส่งสินค้าเนาะ ส่งของไปหื้อกับแม่ยายที่กรุงเทพฯ ที่นครราชสีมานะครับ เป็นน้ำพริกกาดลุงหนานครับผมครับ ครับ สำหรับวันนี้เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วน ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม